เพื่อนๆครับเพื่อนสวิเรื่องทาทุกคนนะครับ สวิเรื่องทาซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับเครื่องนี้ จะซ่อมได้ไหมล่ะเนี่ย ข้าบอกว่าพัดลมมันหมุนค้างแล้วไฟมันก็ออกไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยนะ เมาค้างด้วยเนี่ย ตัวหนังสือกลับหัวหมดแล้วเนี่ย เอานะครับเรามาดูกันภายในมีอะไรพังเสียหายไหมหรือเปล่านะครับ โอ้เปิดฝาออกมานะครับ เพื่อนก็เห็นเป็นแบบนี้นะครับ มี มีปลั๊ก แบบที่จุดบุหรี่ ที่ที่จุดบุหรี่ในรถ ให้ด้วยเนี่ย นะครับภายในเป็นแบบนี้นะ ลูกค้าบอก พัดลมมันหมุนเลย ปกติไม่ใช่นะมันต้องร้อนก่อนถึงหมุนอะไรเงี้ยนะ จริงปะล่ะ นะครับ บางรุ่นก็หมุนเลยนะพัดลมนะ เฮ้ยตัวหนังสือเริ่มอ่านได้แล้ว เมื่อกี้น่าจะเมาค้างจริงเลยบางทีก็ตาลายนะบางทีก็อ่านไม่ออกนะครับ อืมนะครับ สุดยอดนะครับเดี๋ยวลองเอาไฟเข้าดูนะครับ เพื่อนครับต่อไฟเข้านะครับ เปิดเครื่องนะครับ สองร้อยสี่สิบไฟเข้า สิบสองจุดห้า นะครับ หน้าจอขึ้นสองร้อยสี่สิบ มีเสียงดังนะครับ ดังแอะ ข้างในเครื่อง ดังที่พัดลมป่ะครับ ไม่ใช่นะพัดลมก็ไม่ได้หมุนนะเดี๋ยวนี้นะพัดลมไม่ค้างนะ แต่มันมีเสียงดังออกแถวๆนี้ดังแอะ ไฟออกมาไหมล่ะ บางทีหน้าจอกับไฟที่ออก เอาหมุนแล้วไว้หมุนแล้วไว้ พัดลมหมุนแล้ว ไม่ใช่นะ แต่มีเสียงร้อง มันมีเสียงร้องออกแอแออะไรมันมาจากพัดลมหรือเปล่าเดี๋ยวอาจจะต้องดึงสายพัดลมออกก่อนนะครับ เอาดึงสายพัดลมออกก่อนนะ ไม่ใช่นะครับยังมีเสียงดังออก แต่เพื่อนไม่ได้ยินนะมันอาจจะมันอาจจะเบามากนะครับดังแอ อ้าวนะครับทีนี้เปิดเครื่องอยู่นะครับดึงสายพัดลมออกแล้วนะครับแสดงหน้าจอ สิบสองจุดหก สองสี่ศูนย์ ไฟออกนะครับดู ไฟออกเป็น เอ ซี ไหมครับ มันต้องขาตั้งกล้องแล้วเนี่ย ไฟออก ไฟออกได้นะครับไฟออกได้ ไฟออกได้อยู่นะครับ โอ้โหกะว่าจะหมุนน็อตหมุนมา จับดูนี่อุ่นเลยนะครับเครื่องนี้อุ่นนะครับนะเครื่องอุ่นนะครับนะเพื่อนเครื่องอุ่นเลยนะครับ นี่อุ่นเลยเนี่ย เนี่ย สิงนี่อุ่นนะครับนะอาการนะครับ ไฟออกได้มีเสียงร้องเอียแล้วก็เครื่องอุ่นนะครับ อุ่นเลย มอสเฟตอุ่นนะครับ นะครับนี่คืออาการนะครับโอ้โหดูมา สองสาม นาทีได้เพิ่งรู้อาการนะเนี่ย เลือกมา ฟับ ฟับ นี่ไง มอสเฟตแตกเลยเห็นไหมครับมอสเฟตแตกนะครับ นี่ไง เดี๋ยวหักออกหน้าหักออก เออนี่ไงนี่ไง เห็นไหมครับมอสเฟตแตกเห็นไหมเห็นไหม โอเคเลยนะครับเห็นแล้วนะครับอาการ ก็คือมอสเฟตพังอยู่ ฉะนั้นแล้วนะครับในส่วนที่เหลือก็ดำเนินการตรวจเช็คไปนะครับเห็นเบื้องต้นว่าเป็นมอสเฟตพังนะครับ มอสเฟตที่ใช้งาน โอ้ยเขาใช้งานคู่เดียวเหรอเนี่ย คู่เดียวดิ นะ ตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับใช้คู่นี้ เรามาดูว่า มันจะมีตัวอื่นเสียไหมนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆก็ตัว R นี่ก็ก็เสียแล้วด้วยนะครับ เห็นไหม นะครับ เสียงอะไรอ่ะ เสียงซูมไง ดู อาร์ เจ็ด เพื่อน อาร์ เจ็ด แตกแล้ว อาร์ เจ็ด กับ อาร์ ห้า ก็ค่าเดียวกันนะนะ ยี่สิบสอง โอห์มฮะ พิมพ์ไว้ที่ สองสองศูนย์ สองสองศูนย์ ถ้าอ่านตามค่าโค้ดตรงนี้เนี่ยมันจะออกเป็น ยี่สิบสอง โอห์มครับเพื่อน ยี่สิบสอง โอห์มนะครับ อ่า นะครับ แล้วทีนี้ในส่วนของตรงนี้นะครับ อาร์ เจ็ด เนี่ย มีการแตกแบบนี้ มีการไหม้แบบนี้ก็เนื่องจากมอสเฟตพัง นะครับ มอสเฟตพังก็ทะลุจากเดนมาเกต ก็เลยส่งผลให้ตัวทานพัง ทีนี้ก็ตามดู ว่าไอ้ตัวไหนล่ะไอ้ทรานซิสเตอร์ตัวไหนล่ะที่มันต่ออยู่กับ อาร์ เจ็ด นั่นน่ะก็ตามลายวงจรเข้าไป ลายวงจรเป็นลายวงจรสองหน้า พอเป็นลายวงจรสองหน้าแล้วปุ๊บเนี่ย นะครับ แล้วก็ตามไป ทรานซิสเตอร์พังไหมอ่ะ ถ้าทรานซิสเตอร์พังก็ดำเนินการเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่พังก็ดีไป นะครับ อาจจะเป็นสาเหตุให้พัดลมติดค้างและติดมั่วๆด้วย แล้วก็เป็นสาเหตุอย่างแน่นอนที่ทำให้มีเสียงดังแอด ก็เนื่องจากว่าเขาทำงานซีกเดียว นะครับ หม้อแปลงมันจะมีสองซีกไงดิ สลับกันทำงาน ทีนี้ ก็ทำงานข้างเดียวก็เลยดังเอะ นะครับ มอสเฟตพังไปตัวหนึ่งอะแต่ตัวหนึ่งอะดีอยู่ ดำเนินการไป เดี๋ยวตามไปดูว่า Q ไหนอะ T ไหนอะในนี้ ที่เขาต่ออยู่กับ อาร์ เจ็ด นะครับเห็นไหม ตามไปนะครับ ทีนี้ก็ลองไล่วงจรดูก็ มานี่นะ นะครับมานี่นะครับเพื่อน ชุดนี้ครับ เห็นไหมไล่วงจร ปึ๊บชุดนี้ นี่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  ชุดนี้ปุ๊บผ่าน R ปั๊บลงมานี่ปุ๊บทะลุขึ้นมา ตรงนี้ เห็นไหมครับ แล้วทีนี้ก็ทำการวัดดู ผลปรากฏว่า ไม่เป็นไรเลยไม่พังนะครับนะไม่พัง ฉะนั้นแล้วนะครับผมก็คงจะต้องดำเนินการ เปลี่ยน อาร์ เจ็ด ตัวนี้นะครับยี่สิบสองโอห์มแล้วก็ใส่มอสเฟตนะครับ มอสเฟตอีกตัวก็ไม่พังนะ ตัวนี้ปกติดีนะครับก็ใส่เบอร์เดิมนะครับ ใส่เบอร์เดิม เพื่อนครับ เวลาใส่เข้าไปนะ อย่าลืมนะเนี่ยไอ้บัตรกีตรงนี้ด้วยเนี่ย บัตรกีตรงนี้ด้วยเนี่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 ย เห็นไหมครับ หลายครั้งนะครับที่มีการบัดกรีเฉพาะด้านล่างของแผ่นวงจรนะครับ นะ แล้วมันก็ไม่เชื่อมต่อทางด้านไฟฟ้านะครับ บัดกรีด้วยนะครับ อย่าลืมด้วยนะ เพราะว่าผมก็เคยลืมมาหลายครั้งแล้ว <laughs> นี่เลย การบัดกรีนะครับ ลายวงจรสองหน้านะครับก็ทำการบัดกรีแบบนี้เลยก็เพื่อที่จะให้ มีการเชื่อมต่อไฟฟ้านะครับ บางครั้งบางทีมันไม่เชื่อมต่อทางไฟฟ้าก็จะเกิดปัญหาได้ นะครับเพื่อนๆครับ <laughs> เสียงหัวเราะอะไรเสียงหัวเราะของพญามารครับพญามารที่เป็นหวัดแล้ว อย่างนี้เด้อ โอ้ย ล้างออกก็ได้เดี๋ยวมาลองดูอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นยังไงครับ เพื่อนครับ ผมได้ดำเนินการใส่มอสเฟตเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวต้านทานยี่สิบสองโอห์มนะเพื่อนนะ แล้วผมก็ลองเครื่องนะครับ ผลปรากฏว่านะครับมีไฟเข้านะครับ นะครับ แล้วก็ไฟออกไอ้สองสี่ศูนย์เนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนมาไหนเลยครับก็ค้างอย่างเงี้ยนะ ก็อย่าไปเชื่อเขามากนะครับบางรุ่นก็เชื่อได้บางรุ่นก็เชื่อไม่ได้นะครับ แล้วก็เครื่องก็เงียบ นิ่งนะครับนะ ไม่มีเสียงอะไรออกมาเลยจากหม้อแปลง ปรับตั้งมิเตอร์ไว้ที่สองร้อยห้าสิบโวลต์ เอ ซี แบบนี้ แล้วก็ทำการวัดแรงดันไฟนะครับ ก็ผลปรากฏว่ามีไฟออกมานะครับแบบนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่าเครื่องพร้อมใช้งาน เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมดำเนินการประกอบเข้าไปแล้วก็ลองเครื่องอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวนี้ไม่มีเสียงออกมาแล้วนะฮะ แล้วก็พัดลมนะครับในส่วนของพัดลมก็ไม่ได้หมุนแล้วเนี่ย ก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาลองว่าถ้าหากว่ามีความร้อนขึ้นมาที่ เอ็น ที ซี ตัวนี้เนี่ยพัดลมก็จะหมุนได้ไหมเนี่ย โอ้เป็นการร้องนะฮะ แล้วก็พัดลมก็หมุนขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ร้องเตือนนะครับ ว่ามีความร้อนขึ้นมานะครับเพื่อนสังเกตนะครับ ตัว เอ็น ที ซี ตัวนี้เป็นตัวตรวจจับความร้อนนะครับ เครื่องนี้นะครับพัดลมเขาจะทำงานได้ในกรณีที่ใช้กระแสนะฮะ มีแรงดันนะครับตกค่อมอุปกรณ์ มีการใช้แรงดันมีการใช้กระแสมีการโหลดกระแสการใช้งาน พัดลมก็จะหมุนขึ้นมา แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่พัดลมจะหมุนได้ก็คือความร้อนที่ เอ็น ที ซี ตัวนี้เนี่ย ถ้าร้อนมากเครื่องจะตัดนะครับ เอ็น ที ซี ตัวนี้นะ ตัวนี้แหล่งความร้อนมาจากหัวแรงนะครับ ก็ถือว่าเครื่องร้อนนะครับ ก็คิดว่าน่าจะสมบูรณ์แล้วในการทำงาน ผมก็จะประกอบเข้าไปนะครับทำความสะอาดปัดฝุ่นเป่าฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับ เป็นแบบนั้นครับเพื่อนๆ เสียงอะไร เสียงเสียงจัดให้มันตรงเฟรม ทีนี้ ประกอบเข้าไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เปิดเครื่อง ไฟป้อนเข้ามาหนึ่ง สองจุดเจ็ด สิบสองโวลต์ สิบสองโวลต์นั่นเอง ดูดิ ไฟออกสองร้อยสี่สิบโวลต์ ลองเครื่องโดยการเอาหลอดไฟแบบไส้รอง ติดสว่างได้ ไฟเหลือ สิบสองจุดสาม ไฟออก สองร้อยสี่สิบ แม่ สุดยอด นี่ก็คือลองกับหลอดไส้ แล้วทีนี้ลองกับโหลดที่เป็นสว่านได้ไหม สว่านได้ ลองดู ต้องได้แน่ๆ โหลดสว่านบาดคือเปียกแต่ละไอ มันเปียก ถ้ามันเปียกแบบนี้มีโอกาสไฟจะดูดเรานะ เนี่ย ป้องกันไฟดูดโดยการทำแบบนี้ ดูด ไม่ดูดนะครับ โอ้ย อุตส่าห์สั่นเวลากดเข้าไปปุ๊บดิไฟมันจะโหลดเลยมันกินเยอะ โอเคเลย ทีนี้เครื่องใช้งานได้ เพื่อนจะสังเกตได้ว่า มิเตอร์วัดแรงดันไฟออก สองร้อยสี่สิบ โวลต์ตัวนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่าความแรงของไฟตัวนี้แม้แต่น้อยเดียวเลย น้อยเดียวก็ไม่เปลี่ยนก็แสดงว่าแรงดันไฟออกตรงนี้เนี่ย เขาตั้งมาให้แสดงตัวเลขแบบนี้นะครับ โดยที่ไม่มีการวัดแรงดันไฟออกจริงๆ มันต้มบ่วิทย์ก็สิเป็นสั่นตัว อ้าวช่างวิทย์เรื่องทาจบคลิปวิดีโอไว้แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้ลาจากไปแล้ว สวัสดีครับ